กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดู แอดออน Magic Block กันนะครับผมจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันยังไงก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมนี่พอเราเริ่มมาแล้ว เออโอ้เจอเลย คือ Magic Block มันจะเป็นตัวอย่างนั้นนะฮะก็คือเป็นบล็อก Magic เดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่ฮะเปิดสมุดคู่มือมาเขาจะมีรายละเอียดบอกว่า Magic Block อ่ะจะมีทั้งหมดเจ็ดประเภทนะ ก็คือตามนี้เลยเป็น Magic Block ที่มีขาวิ่งหนีเราได้ Magic Block แบบวิ่งแล้วก็ Magic Block แบบบินอันนี้ผมว่าจับยากสุดแล้ว แต่เราตีแค่ทีเดียวก็ก็อันนี้ได้แล้วนะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นอันที่สามเป็น teleport แล้วก็อันที่สี่เป็น force แล้วก็อันที่ห้า เหมือนจะเป็นแบบดำดินฮะแล้วก็อันที่หกจะเป็นการ์ด แล้วก็อันที่เจ็ดจะเป็นบิวคืออันที่เจ็ดเนี่ยจะสร้างบ้านขึ้นมารอบๆตัว เพื่อป้องกันเราฮะเราก็ต้องทุบบ้านเข้าไปประมาณนั้นฮะ โอเค แป๊บหนึ่งนะผมขอเปิด game mode หน่อยละกันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวขอหยิบที่ขุดกับพวกดงพวกดาบอะไรอย่างนี้มาหน่อยละกัน อ่าของที่ใช้ก็ประมาณนี้เลยฮะเดี๋ยวผมลองปิด game mode แล้วก็เข้าไปใกล้ๆฮะ นี่ฮะ จริงๆย่องเข้าไปก็ดีนะเพราะว่าถ้าเราเข้าไปเนี่ยเราเดินเข้าไปเห็นไหม มันเห็นเรานะ นี่คือมันมีระยะที่มองเห็นอยู่ฮะ ก็คือไอ้ขึ้นสีเหลืองเนี่ยคือมันสงสัยแล้ว ถ้าขึ้นสีแดงเมื่อไหร่มันก็จะเริ่มวิ่งหนีเราฮะ นี่ฮะ อุ้ยแดงแล้ว นี่นี่ ถ้าขึ้นไปแบบนี้เราต้องรีบทำ quest ให้ผ่านนะอันนี้คือเขาให้เราตี เออ โอเค นี่ฮะผ่านแล้ว แล้วพอเราเขาเรียกว่าเราทุบบล็อกได้แล้วอ่ะ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Essence นี่ Essence drop ขึ้นมาฮะอุ้ย เสียงซอมบี้ นี่ฮะมี Essence drop ออกมาฮะตามนี้เลยโอ้นู่นนู่นนู่นบล็อกอีกอันหนึ่งเดี๋ยวผมขอเปิด speed นี่ฮะ ก็คือถ้าเราทุบเราก็จะได้ Essence เอ้ยอันนี้บล็อกแบบ warp นะฮะอู้ ตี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  เฮ้ยหาย นี่ อุ้ยอุ้ย เร็วมาก เร็วมาก นี่ฮะ โอเคนี่พอผ่านก็จะได้ Essence มาเหมือนกัน Essence จะมีทั้งหมดสามแบบนะ มีแบบ iron แล้วก็ทองแล้วก็ diamond ก็คืออันนี้หน้าตาเหมือนกันเลยแต่สีทองก็จะเป็นทอง อุ๊ยมีเสียง อู้นู่นนู่นนู่นเกิดข้างบน เห็นไหมก็คือมันสุ่มเกิดแบบนี้เลยฮะ คือมันไม่ได้หายากขนาดนั้นนะ คือสังเกตไหมเมื่อกี้นี้ก็สุ่มเกิดตรงนั้นตัวหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ตัวหนึ่ง คือมันสุ่มเกิดออกมาเรื่อยๆเลยฮะ โอเค เดี๋ยวผมมานี่หน่อยละกัน ขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจไปวิ่งหา อ่า อันนี้เป็นแบบวาร์ปเหมือนเดิมอะ เอ้ย โอ้ โอ้โห จริงๆมันแอบจับยากเหมือนกันนะ อ่า แล้วก็จะได้ Essence มา Essence เหมือนจะสุ่มนะ หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ หรือมันล็อกตัวไว้เลย อันนี้คือตัวอะไรอะ่ะ โอ้ นี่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  อันนี้เป็นแบบบิวนะ เฮ้ย แล้วผมจะทุบเข้าไปยังไงอะ่ะ เอ๊ะ เออเออเออเนี่ยมีเวลาเห็นไหม นี่ครับ อันนี้คือ fail นะ อันนี้คือ fail คือถ้า fail อ่ะ อุ้ยได้บล็อกคืน ได้บล็อกมาด้วย คือมัน fail ครับเมื่อกี้เนี้ย เอ้ยนี่นี่นี่มีขา วิ่งไปไหนมาเนี่ย โอเค ก็คือถ้า เราทำไม่ทันเวลา มันก็จะมี fail ฮะ เออ เดี๋ยวผมให้ดูเวลาหน่อยแล้วกันนะ นี่ครับ อ่า นี่คือระดับนะ คือเขาสามารถปรับระดับความยากได้ ระดับ easy จะมีเวลาให้เรา สามสิบ วิฮะ ก็คือนานหน่อย และเราตีแค่สามฮิต เห็นไหม เราตีแค่สามฮิตก็คือผ่านเลย แต่ตอนที่เราเล่นอยู่ตอนนี้ก็คือระดับ normal จะมีเวลาให้ ยี่สิบ วิ แล้วก็ต้องตีทั้งหมด ห้า ฮิต แต่ถ้าเป็นระดับยากเนี่ย จะเป็นเวลาทั้งหมดเหลือเวลา เวลาลดลงเหลือแค่ สิบห้า วิ แล้วก็เราต้องตีครบ เจ็ด ทีฮะ อ่า ประมาณนี้ อ่า อันนี้คือระยะ อันนี้คือระยะ อันนี้คือนี่ฝั่งนี้ ถ้าเราเดินอะ ระยะ ยี่สิบห้า บล็อกเนี่ย บล็อกจะเริ่มได้ยินเสียงเราแล้วนะ และถ้าเราเข้าไปในระยะ ยี่สิบบล็อกเนี่ย จะขึ้นเป็นแถบแดงๆ แต่ถ้าเราย่องเข้าไป ระยะจะเหลือแค่สิบฮะ ก็คือเราจะย่องเข้าไปได้ใกล้กว่า ประมาณนี้ฮะ โอเค แล้วก็ต่อไป นี่ฮะ อันนี้คือ Essence ทั้งหมด อ๋อ นี่นี่นี่ ยิ่งระดับยากเรายิ่งได้ Essence เยอะขึ้นฮะ แต่ Essence จะเป็นแบบสุ่มนะ แล้วก็ถ้าเราทำสมุดหายเราสามารถคราฟสมุดได้ตามนี้เลยฮะ โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ อู้ อันนี้เป็นแบบโล่ อ่า ผมอยากเห็น builder อีกอะ ไม่เจอ builder เลย นี่ฮะ เห็นไหมตีห้าที เห็น เห็น เห็นไอ้จุดบนหัวไหมฮะ นั่นนั่นนั่นน่ะ คือเราต้องตีให้ครบห้าที นี่ฮะ ตามนี้ แต่ถ้าเราเล่นเล่นระดับยากอ่ะ มันต้องตีเจ็ดที คือแบบต้องตีเยอะมาก แต่ผมอยากเจอไอ้นั่นอ่ะ อยากเจอ builder เอ้ยเอ้ยอ๋อ อันนี้บล็อกผลักเราด้วยนะฮะ อ๋อ อันนี้เป็นแบบไอ้นี่ฮะ อันนี้เป็นแบบฟอสที่ผลักเราออกอะฮะ เฮ้ย นี่นี่นี่แบบมีปีก โอ้โห เนี่ยแบบมีปีกอะผมว่าจับยากสุดแล้ว แต่ตีแค่ครั้งเดียวนะ ตีแค่ครั้งเดียวคือ ผ่านเลย แต่เป็นตัวที่ผมมองว่าจับยากสุดเลยอะเพราะว่านู่นอะมันบินอะ โอเค ประมาณนี้สำหรับตัวมีปีก แต่ builder ผมยังไม่เจอ ออกมาหน่อย builder นี่ builder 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 ไม่ออกเลยฮะ อันนี้เป็นแบบขุดนะ นี่นี่นี่เราก็ต้องขุดตามมัน ปึ๊บตีครบห้าที โอ้ นี่เจออีกแล้วฮะ builder ในที่สุดก็เจอ เดี๋ยวผมลองทุบเข้าไปนะ ตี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  เฮ้ย นี่เจอเป็นบล็อกดิน เฮ้ย มันกันตัวเองฮะ โอเค คือตีแค่ครั้งเดียวฮะโหแต่แต่ยากมากเลยอะ builder มีสองแบบนะ ก็คือไม่ใช่สองแบบดิ ผมรู้สึกว่าจะมีแบบพวกลาวงลาวาอะไรอย่างงี้ด้วยนะ ก็จะมีเป็น obsidian กับที่เป็นแบบตัวบ้านอะก็คือมันมันสุ่มออกมา แต่มันคล้ายๆกันก็คือพอขุดเข้าไปก็จะเจอบล็อก obsidian แบบเมื่อกี้เนี้ย ซึ่ง โอ้โห ค่อนข้างจะจับยากพอสมควรเลยฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันต่อฮะ เมื่อเราเขาเรียกว่ายังไง เมื่อเราได้ของมาแล้ว เดี๋ยวผมขอกินแอปเปิลหน่อยนะ ปึ๊บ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  อ่า โอเค อาหารหมด แล้วก็ โอเค ปิดเอฟเฟกต์ ไปกันต่อฮะ นี่ครับ เมื่อเราเปิดมาถึงหน้านี้เสร็จปุ๊บ คือพอเรามีของระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมฮะ เราก็ต้องการที่จะเอาของพวกนี้ไปแลกใช่ไหม คือของพวกนี้เราไม่สามารถเอาไป craft ได้ แต่เราต้องเอาไป trade เห็นไหม Magic Block Trader ก็คือเราจะหา trader จากไหน หา trader ได้จากสมุดฮะ มองขึ้นไปฮะ <laughs> อยู่นี่ฮะ เปิดหน้าอื่นไม่เจอนะ เราต้องเปิดมาหน้านี้ เห็นไหม ก็จะเจอ ให้เรากดไปที่หน้าปุ๊บ อ่า เราก็จะได้นี่ฮะ summon Magic Trader มา อุ้ย เอ็น พี ซี ดูดีนะ เอ็น พี ซี ดูดีเลย โอเค พอเรากดเปิดไปเสร็จปุ๊บ เราก็สามารถเห็นไหม เอาของที่เราได้เนี่ย พวก Essence ทั้งหลายแหละ มาแลกเป็นของได้ฮะ นี่เดี๋ยวผมแลกให้ดู ปึ๊บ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  โอเค เดี๋ยวขอยกของขึ้นไปกันนะ อ่า แล้วก็นี่เริ่มจากอันแรกอะ ชุด ชุดอะชุด เห็นไหม เราต้องใส่ให้เป็นแบบ full set นะ ถ้าเราใส่ full set สิ่งที่เราได้คือเราจะได้ power กับระยะ ไอระยะเนี่ย ไอระยะนี่คือระยะของ shockwave นะฮะ เดี๋ยวมันจะมีแบบระเบิดพลังด้วยนะ เดี๋ยวผมให้ดู แลก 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 แต่ละชุดก็เหมือนจะต่างกันด้วยนะ เมื่อกี้นี้พอเป็นเหล็กใช่ไหมฮะ เหล็กจะเป็น power สอง แล้วก็ระยะ สี่ แต่พอเป็นทองจะเป็น power สาม ระยะ ห้า พอเป็นเพชรจะเป็น power ห้า ระยะ หก เฮ้ย ไม่ใช่สิ ระยะ เจ็ด อ๋อ ก็คือไกลมาก ไกลกว่าเดิมพอสมควรเลยฮะ โอเค แต่ผมแลกมาให้หมดก่อน แต่สิ่งที่ทุกชุดอ่ะมีเหมือนกันเลยนะ ก็คืออันนี้ฮะ เห็นอะไรข้างล่างไหมฮะ ข้างล่างที่เป็นเขียนว่า passive อะฮะ passive ก็คือสามารถป้องกันพวกม็อบกับกระสุนได้นะฮะ เดี๋ยวป้องกันได้ยังไง เดี๋ยวผมพาไปดูฮะ โอเค เดี๋ยวผมใส่ชุดเหล็กนี่แหละ ปึ๊บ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  โอ้ แต่ชุดเหล็ก อืม ชุดเหล็กความถึกนี่เกือบเต็มอยู่นะ อ่า อันนี้คือหน้าตาชุดนะ เออ เจ๋งอยู่ เดี๋ยวป้องกันม็อบยังไงใช่ไหมฮะ เดี๋ยวดูนะ เห็นไหมพอผมเข้าไปใกล้ๆม็อบ ม็อบจะโดนผลักออก แล้วถ้าผมเรียกซอมบี้ล่ะ แป๊บหนึ่งนะ ผมขอเรียก summon อ่ะ ดูนะ คือซอมบี้จะเดินเข้ามาใกล้ๆผมไม่ได้นะ อันนี้ถ้าเมื่อกี้นี้คือผมเดินเข้าไปหาเองนะ แต่อันนี้คือผมยืนเฉยๆเห็นปะ คือผมยืนปล่อยมือเลยนะ ซอมบี้เดินเข้ามาหาผมไม่ได้นะฮะ โกงป่ะ ผมว่าโกงมากเลยนะ นี่เห็นไหม ซอมบี้เดินเข้ามาหาผมไม่ได้ แล้วถ้าผมเรียกมาเยอะๆล่ะ เฮ้ย ซอมบี้เด็กเดินเข้ามาได้ น่ากลัวจริงๆ ซอมบี้เด็ก เออ ซอมบี้เด็กเดินเข้ามาได้นะ นี่เห็นอะไรไหม เนี่ย ซอมบี้มันเดินเข้ามาหาเราไม่ได้นะ คือแบบโหโกงมากอะ ยกเว้นซอมบี้เด็ก <laughs> โอเค แล้วก็ ลองตัวใหญ่กว่านี้ไหม อย่างพวกแบบ อืม อ่ะ นี่แล้วกัน ดู เดินเข้ามาไม่ได้อ่ะ โกงปะ <laughs> เดินเข้ามาหาผมไม่ได้อ่ะ ยังโกง เนี่ย เรา เราตีแบบ โอ้ สบาย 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 โอเค โกงมาก เอาจริงๆนะ ชุดของ แอดออน ตัวนี้โกงมาก โกงมากแบบโกงเลยอะ แล้วก็ทุกชุดความสามารถเหมือนกันเลยฮะ คือป้องกันม็อบเข้ามา แล้วก็เรื่องช็อต shockwave อะวิธีการใช้งานก็คือให้เราเดินเข้าไปกดม็อบ บึ้ม อ่า แล้วก็ติด cooldown สิบห้า วิฮะ เห็นไหมเขาจะมีบอกอยู่ว่า cooldown สิบห้า วิ ส่วนถ้าเป็น ทอง damage เพิ่มขึ้น ระยะเพิ่มขึ้น แต่ cooldown ก็ยัง สิบห้า วิเท่าเดิม แต่ถ้าเป็นเพชร cooldown จะเหลือแค่ สิบ วิ แล้วก็ความแรงเพิ่มขึ้น ทุกอย่างเพิ่มขึ้นหมดเลย โอเค แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขอใส่ ให้ดูละกัน นี่ฮะ เห็นไหมผลักได้ไกลขึ้น แล้วถ้าเป็นตัวเพชรก็จะไกลกว่านี้อีกนะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขอ เอาชุดไปเก็บครับ อ่า แล้วก็ เก็บ อ่า อันนี้คือชุดระดับทองละ นี่ฮะ อุ้ยอุ้ย อ๋อ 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 ผมเข้าใจแล้ว คือถ้าเรากดใช้ shockwave ไปแล้วอ่ะ เนี่ยเนี่ย ไอเห็นไอ้ข้างบนไหมฮะ shockwave อ่ะ ถ้าเรากดใช้ไปแล้ว ไอระหว่างสิบวิเนี่ย เราจะไม่สามารถป้องกันม็อบได้นะ คือเราจะป้องกันอะไรไม่ได้เลย ระหว่างสิบวิเนี้ย ก็คืออย่าใช้ shockwave เล่นฮะ ถ้าใช้ shockwave เล่นเหมือน อุ้ย มัน มันผลักหมดเลย อู้ โอ้ มันผลักทุกอย่างหมดเลยอะ่ะ เมื่อกี้นี้ผมอุตส่าห์ตั้งโชว์ไว้ โอเคแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมขอจัดของสักครู่หนึ่ง โอเค กลับคืนสู่สภาวะปกติ เออ แล้วก็ข้อควรระวังนะ เวลาเราใส่ชุดอะ มีข้อควรระวังอยู่ก็คือ ถ้าสมมติว่าเราวางพวกแบบ หุ่นตั้งโชว์อะ หุ่นตั้งชุดอะ เวลาเราเดินเข้าไปใกล้ๆเนี่ย มันผลักหมดเลยนะฮะ ก็คือถ้าใครจะใส่เข้าบ้านก็ต้องพิจารณาดีๆหน่อย เพราะอันนี้มันถูกนับรวมเป็นม็อบด้วยเลยอะ เนี่ยฮะ มันผลักเข้ากำแพงหมดเลย ก็ระวังกันด้วยนะครับผม แล้วก็ ชุดเป็นแบบเนี้ย ชุดค่าความคงทนลดไปแล้วอะเราสามารถซ่อมได้ยังไง มีวิธีซ่อมนะฮะ แป๊บหนึ่ง อ้าว เฮ้ย เอ็น พี ซี เข้าไปนู่นแล้ว โอเคเดี๋ยวผมขอเรียก เอ็น พี ซี ออกมาใหม่ก่อนนะครับ นี่ฮะ การซ่อมชุดก็คือให้เราเอานี่ฮะ ของที่ตรงกับระดับชุดตัวเองอะอย่างอันนี้คือชุดเพชรใช่ไหมเราก็ซื้ออันนี้มา อ่า เพชร ซื้ออันที่เป็นเพชรเหมือนกัน แล้วก็เอามานี่ฮะเอามาซ่อมใน ที่ตีฮะ นี่ฮะ เห็นไหม อ่าวิธีการซ่อมง่ายๆแค่นี้เลย และก็อันนี้นี่นี่นี่อันนี้ อันนี้ความสามารถเหมือนกันนะแต่แค่ระดับมันต่างกันนิดหน่อยเดี๋ยวผมให้ดู อุ้ยของไม่พอ ขอเปิดเกมโหมด หน่อยนะครับผม ของไม่พอใช้ของเยอะเหมือนกันนะ แต่รู้สึกว่ามันมีประโยชน์ นี่ฮะ แล้วก็อันนี้ โอเคเดี๋ยวผมใช้งานให้ดูนะ อืมอ๋ออ๋อใส่นี่นะใส่ใส่มือข้างนี้ใส่ตรงชุดไม่ได้ใช่ไหม อ๋อใส่ตรงชุดไม่ได้ความสามารถของอันนี้ก็คือเวลาเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ อืมเวลาเนี่ย เวลากลางคืนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะส่องสว่างนะฮะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอปิด ไอ้นี่แป๊บหนึ่งแล้วก็ปรับเวลาเป็นกลางคืน โอเคเห็นความสว่างไหมฮะ นี่ฮะอันนี้คือระดับที่เป็นเหล็ก อันนี้ทอง ทองเหมือนจะกว้างขึ้นมาน้อยหนึ่ง แล้วก็เพชร อืมมันต่างกันขนาดนั้นไหมอ่ะ ก็ไม่รู้สึกว่ามันต่างกันขนาดนั้นนะ เมื่อกี้นี้ผมไม่รู้สึกว่ามันต่างกันขนาดนั้นนะ เขาบอกว่า Dynamic Light ขั้นหนึ่ง ขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสาม เออ เหมือนไม่ค่อยต่างกันขนาดนั้นอะความรู้สึกผมนะ โอเคประมาณนี้ นี่ฮะ แล้วก็เก็บของแป๊บ แล้วก็ต่อไปจะเป็นระบบถ้วยนะฮะถ้วยรางวัล ก็คือยิ่งเราจับพวกบล็อกได้เท่าไหร่ เราก็จะยิ่ง เอามาแลกถ้วยได้ฮะก็คืออย่างสมมุติว่าเราจับระดับ easy เนี่ยได้ร้อยตัวเราก็จะได้ถ้วยเล็กมาเห็นไหม จับได้ห้าร้อยตัวก็จะได้ถ้วยมาการรับถ้วยก็คือกดตรงนี้ โอเคแต่อย่างที่เห็นนะเขาขึ้นแจ้งเตือนมาเห็นไหม ว่าผม จับได้แค่สี่ตัวเท่านั้น เห็นปะ อ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่จับได้สิบห้าตัวแต่มีบล็อกหนีไปได้สี่ตัว ก็คือนี่ผมจับได้แค่สิบห้าตัวฮะ โอเค และก็ต้องไปเก็บให้ครบร้อยตัว ซึ่งถ้าไปนั่งเก็บให้ดูก็คงเสียเวลาฮะ เราก็ไปดูหน้าตากันเลย นี่ครับตรงนี้ โอเค นี่คือ อ้าว เฮ้ย บั๊กเหรอ เออ บั๊กนะฮะ โอเค คือเหมือนว่าถ้าวางบนบล็อกดินน่ะ มันทะลุลงไปเฉยเลยฮะ นี่กลับมาเป็นปกติแล้ว ก็คือผมเอาไปวางไว้บนบล็อกอื่นๆน่ะ มันกลับมาเป็นปกติฮะ โอเค นี่คือหน้าตาถ้วย ขั้นแรกนะ ก็คือร้อยตัว ระดับ Easy ระดับทอง แล้วก็ระดับ Pro ก็คือระดับยากสุดฮะ นี่ค่อยๆใหญ่ขึ้นมา อ่า นี่หน้าตาถ้วย เอาไว้ตั้งประดับบ้านได้นะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็เออ อีกเรื่องหนึ่ง ก็คือเราสามารถตั้งค่าได้นะ โดยการไปที่หน้านี้ฮะ หน้า Option กดข้างบน เขาจะมีให้เลือกระดับความยาก อันนี้คือง่าย easy แล้วก็ normal แล้วก็ยากฮะ สามระดับ แล้วถ้าเรารำคาญบล็อก แบบเฮ้ย เบื่อแล้วอะไม่อยากจะเล่นใช่ไหมฮะ เราก็สามารถกดปิดตรงนี้ได้ฮะ อ่า ประมาณนี้ โอเค พอเรากดปิดอย่างนี้ บล็อกก็จะไม่มีเกิดแล้วนะ แต่ไอที่เกิดอยู่แล้วมันก็เกิดอยู่ปกติฮะ แต่หลังจากนี้ก็จะไม่มีเกิดมาใหม่แล้วนะ โอเคครับผมสำหรับ Add-on Magic Block ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผม ยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย